ชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยติดตามรายงานสดมาจากสถานีกลางบางซื่อในเวลานี้นะคะ คุณวชิรวิทย์เชิญค่ะ
บรรยากาศที่นี่ยังค่อนข้างบางตานะครับเนื่องจากประชาชนเลือกที่จะ walk in อขอโทษครับเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ครับซึ่งอันที่จริงแล้วโครงการจองสิทธิ์บ้านเพื่อคนไทยนั้นก็จะต้องผ่านระบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะเดียวกันวันนี้ผมได้มาพูดคุยกับประชาชนบางส่วนที่มาเข้าร่วมที่สนใจจะมาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับผมพบว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผู้สูงอายุครับพวกเขาวางแผนที่จะให้ลูกหลานเป็นคนใช้สิทธิ์แทนนะครับในขณะที่ผู้สูงอายุอีกหลายคนก็กังวลว่าตัวเองไม่มีลูกหลานแต่ว่าจะสามารถเข้าหลักเกณฑ์โครงการนี้ได้หรือไม่เพราะว่าก็มีอายุมากแล้วครับ ประชาชนจำนวนไม่น้อยครับเริ่มทยอยเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ช่วงเช้าโดยบางคนไม่ทราบว่าสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้จึงเลือก walk in เข้ามาหวังจะได้รับสิทธิ์จองซื้อบ้านในโครงการบ้านเพื่อคนไทยครับ และนี่ก็คือแบบแปลนบ้านตัวอย่างที่ขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังคงตรวจสอบความเรียบร้อยเพื่อรอนายกรัฐมนตรีมาเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเป็นในส่วนของบ้านเดี่ยวที่จำลองอยู่บริเวณประตูหนึ่งของสถานีกลางบางซื่อครับซึ่งวันเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถจะเข้ามาดูตัวอย่างจริงได้ที่นี่นะครับ ทีมข่าวยังได้พูดคุยความคิดเห็นของผู้ที่สนใจในโครงการนี้พบว่าหลายคนแม้จะรู้ตัวว่าอาจจะไม่เข้าเกณฑ์เช่นเคยเป็นเจ้าของบ้านมาก่อนหรือว่าปัจจุบันมีบ้านอยู่แล้วแต่ก็ยังต้องการจองสิทธิ์แต่จะให้ลูกหลานเนี่ยใช้สิทธิ์แทนนะครับตัวอย่างของผู้ที่สนใจจองสิทธิ์ที่ผมได้พูดคุยด้วยก็อย่างเช่นคุณพัฒน์อายุหกสิบปีนะครับหวังจะจองบ้านเดี่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าตนเองก็มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะให้ลูกชายวัยยี่สิบสี่ปีเป็นคนใช้สิทธิ์แทนครับส่วนคนคุณอาลีนะครับอายุห้าสิบปีก็เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูบ้านตัวอย่างของจริงและก็ต้องการจะให้ลูกชายวัยสามสิบปีเป็นคนจองซึ่งลูกชายก็ทำงานอยู่ที่ย่านกมสิบเอ็ดครับปัจจุบันต้องเช่าหอพักอยู่ส่วนตัวคนคุณอาลีนั้นเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีแล้วก็อยากจะอยู่บ้านหลังเดียวกันกับลูกชายในกรุงเทพครับ ขณะที่คุณเมย์ครับคุณเมย์อายุยี่สิบสี่ปีอาศัยอยู่ที่แฟลตเช่าย่านนทบุรีเดือนละ สองพัน บาทและต้องการที่จะดูแลลูกวัยสองขวบคนนี้นะครับรวมถึงพ่อแม่สามีที่เช่าอยู่บ้านที่เช่าบ้านอยู่ที่อื่นก็เลยสนใจ walk in เข้ามาดูบ้านของจริงเพื่อที่จะสามารถอยู่อาศัยร่วมกันได้อย่างพร้อมหน้าครับอย่างไรก็ตามคำถามสำคัญก็คือว่าหากมีผู้สนใจใช้สิทธิ์จำนวนมากจนเต็มและต้องมีการจับฉลากประชาชนก็มีมุมมองที่หลากหลายออกไปนะครับบางส่วนก็เห็นด้วยมองว่าเป็นยุติเป็นวิธีที่ยุติธรรมขณะที่บางคนก็รู้สึกว่าอาจไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่ต้องการมีบ้านจริงๆครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้นะครับที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครบางครอบครัวไม่เคยมีบ้านมาตลอดชีวิตนะครับอยู่บ้านเช่าและในขณะนี้ครอบครัวนี้ก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่กำลังจะเรียนจบแล้วก็เป็น First Jobber ครับ ครอบครัวนี้อยากจะให้ลูกสาวเข้ามาจองสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยแต่ว่าเงื่อนไขที่จะสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้เก้าสิบเก้าปีนั้นทำให้ครอบครัวนี้ยังคงลังเลลองไปติดตามจากรายงานครับ ครอบครัวจันมีขายอาหารตามสั่งอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพ แต่พวกเขายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองต้องเช่าบ้านอยู่ในซอยใกล้เคียงโดยเสียค่าเช่าเดือนละ ห้าพัน บาทไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ความฝันของทุกคนในครอบครัวคือการมีบ้านเป็นของตัวเองเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าแต่การซื้อบ้านพร้อมที่ดินในกรุงเทพด้วยรายได้ที่มีอยู่ดูจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
อยากอยากซื้อบ้านเป็นบ้านหลังบ้านเดี่ยวแบบเพื่อมีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คืออยากได้แบบเป็น ชื่อของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
สายทานจันมีกำลังจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหลังจากที่พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนจนจบเกือบปริญญาตรีในคณะคหกรรมศาสตร์ตอนนี้เธอกำลังอยู่ปีสาม เธอฝันอยากเป็นเชฟในโรงพยาบาลเพื่อทำอาหารให้คนป่วยเธอสนใจด้านโภชนาการและกำลังจะฝึกงานที่โรงพยาบาลในละแวกใกล้บ้าน ในฐานะที่กำลังจะจบใหม่เป็น First Jobber เธอมองหาโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการมีบ้านหลังแรก โครงการบ้านหลังแรกของรัฐบาลดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเพราะผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน บาทแต่เธอยังลังเลเพราะเงื่อนไขที่ไม่สามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้
ศึกษาค่ะดูมาเท่าเท่าที่ดูแบบเปิดผ่านใน TikTok อะไรเงี้ยค่ะบ้านเดี่ยวก็ดูค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้เห็นแปลนจริงใช่ แต่แต่แต่เห็นบางช่องเขาแบบมีรูปมาให้ดูบางอันก็เล็กบางอันก็ใหญ่หนูก็อยากมีค่ะแต่ว่าอยากได้แบบที่เป็นชื่อของตัวเองหรือไม่ก็แบบพอที่จะแบบเราอยู่ห้องนึงพ่อแม่ห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบื้องต้นดูน่าสนใจค่ะเพราะว่าถ้าผ่อนใน แบบราคาที่ประมาณสี่ถึงห้าพันใช่มันก็เท่ากับที่เราเช่าอยู่ตอนนี้แต่ว่ากรรมสิทธิ์ในการอยู่อ่ะมันเก้าสิบเก้าปีซึ่งมันแค่ถือสิทธิ์ในการเช่าอยู่แต่ว่าเหมือนมันน่าจะไม่ได้ทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้
สี่พัน อ่า
อาจจะต้องดูก่อนแล้วถ้า แบบโอเคหรือยังไงก็น่าจะจองค่ะ
อ๋อ
ถ้าแบบ ในมันมันอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มคืนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบแปลนบ้านน่าโอเคน่าสนใจ
แปลว่าตอนนี้คือยังไม่ตัดสินใจจอง
ใช่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจก็รอดู
พื้นที่ที่ครอบครัวจันมีขายอาหารอยู่บนทางเท้าซึ่งอาจถูกไล่รื้อในวันใดวันหนึ่ง แผนสำรองของครอบครัวคือกลับไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งพ่อของฝ้ายยังมีที่ดินผืนเล็กๆอยู่ แต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างจังหวัดจะมีรายได้เพียงพอหรือไม่ยังเป็นคำถามที่ไร้คำตอบ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้ไปสำรวจมาเมื่อวานนะครับแต่ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเราได้คุยกับคนที่ walk in เข้ามาที่จะจองสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยที่นี่นะครับสามคนสองคนแรกเป็นผู้สูงอายุนะครับวางแผนว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายหรือว่าลูกหลานเนี่ยเป็นคนใช้สิทธิ์แทนในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับอายุยี่สิบสี่ปีถือว่าเป็น first shopper แต่ว่ามีลูกวัยสองขวบก็อยากจะได้สิทธิ์ในการจองบ้านเช่นเดียวกันลองไปฟังเสียงของพวกเขาจริงๆกันอีกสักครั้งนะครับว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรต่อการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากจองเป็นบ้านนะคะ
อ๋อตอนตอนนี้อยู่กันกี่คนครับเนี่ยอยู่ยังไงฮะ
ค่ะ ตอนนี้มีแม่แฟนแล้วก็มีลูกสองคนแล้วก็แฟนคนหนึ่งค่ะ
คือเช่าเขาอยู่หรือว่ายังไงครับผม
ใช่ค่ะเช่าเขาอยู่ค่ะ
โหเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ยเช่า
เดือนหนึ่งก็สองพันค่ะ
ที่ละสองพันอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะที่ละสอง
แต่นี้ถ้าเรามารวมกันแล้วก็สี่พันมันก็อยู่ครบ
ใช่ค่ะ
พร้อมหน้าเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อยากมาอยู่ในที่ที่มันเจริญที่มันสะดวกสบายอะค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่า เขาที่ทำงานเขาตรงนี้แล้วก็บ้านตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็อยากมาอยู่ ยามแก่ชราใช่ไหมคะ
อ่า
ราคาไม่แพงมากถูกไหมคะ
อยาก
ดู
ได้บ้านเดี่ยวซึ่งอยู่ต่างจังหวัด
อืม
มีอย่างเขาบอกเชียงใหม่ใครก็สนใจนะเชียงใหม่แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านเรานะเราซื้อเสร็จผ่อนเสร็จ
ครับ
เก้าสิบปีหรือกี่ปีเนี่ยก็เป็นของเขากลับไปเป็นของเขา
ครับครับ
ไม่ใช่ของเรา
แต่ของคุณป้าคือมีบ้านอยู่แล้วแล้วนี่คือยังไงครับอันนี้เขาเฉพาะคนที่
ไม่มีบ้าน
ใช่อันนี้คือเราจะใช้ยังไงฮะ
ก็ใช้ในนามคนอื่นไงลูกบ้างอะไรบ้างญาติพี่น้องที่ยังอายุน้อยๆหลายคนเขาก็หวังผลประโยชน์ใช่ไหมว่ามันสามารถให้คนเช่าอย่างอย่างอย่างอยู่แถวเนี้ยมันให้คนเช่าได้นะไม่ใช่ว่าตรงๆว่าคนทั่ว คนที่เงินน้อยมาซื้อ
อ่า
มันต้องรวมถึงว่าคนที่อยากจะมีโอกาสดีกว่า
ครับคุณบุษรินครับผู้สูงอายุสองคนแรกเนี่ยครับเขาก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายเนี่ยเป็นคนได้ใช้สิทธิ์แทนแต่ว่ายังมีผู้สูงอายุอีกหลายคนที่ผมได้คุยด้วยนะครับมีคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าอยากจะจองสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าไปเช็คดูในคุณสมบัติแล้วเนี่ยยังไม่เห็นดีเทลนะครับว่ากำหนดอายุไว้ว่าเท่าไหร่แต่ถ้าลองนึกดูนะครับว่าคุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบปีถ้าสามารถเข้าใช้สิทธิ์ได้เนี่ยกว่าจะผ่อนหมดอีกสามสิบปีคุณยายคนนี้จะมีอายุถึงหนึ่งร้อยห้าปีเลยครับกว่าจะสามารถผ่อนในบ้านในโครงการบ้านเพื่อคนไทยได้หมดเพราะฉะนั้นคนคุณสมบัติตรงนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุยังคงตั้งคำถามนะครับว่าพวกเขาจะสามารถใช้สิทธิ์เข้าไปจองได้หรือไม่ถ้าเกิดว่าพวกเขายังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณวชิรวิทย์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหลากหลายกลุ่มเลยนะคะ ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ แต่ก็ติดเงื่อนไขหลายอย่างที่ไม่ตรงกันนะคะ เจนหนึ่งก็อาจจะมี